เหี้ย คิว จี เอ็ม ไอ้พวก คิว จี เอ็ม
กูไม่เคยใส่แหวนอันดับสองแม้แต่วันเดียว เจ็ดแม่กูตบทุกกิวแตกหมดไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละไอ้สัส สวัสดีครับผม รุดดี้ ยินดีได้รู้จักครับ กลางพรเดินลงมานิดนึง
เดี๋ยว
โอ้โห อีกแล้วโอ้ยเย็ดแม่ เผ็ดจัดมีแต่
ที่กู
ไอ้ต้องต้องต้องตีประมาณกี่อันวะมีสูตรไหมไอ้ตีบวกอ่ะ
สูตร สูตร
ตีสูตรตีบวกห้าอะไรเงี้ยมีปะ
หมดร้อยสี่สิบเจ็ดอัน
ที่ผมจะตีจอนะ
ตีบวก
มันต้อง
ตี
หกเหรอ
อีลูมันต้องใช้อีลู
บวกหกอ่า ใช่ตี
ตีบวกหกแล้วไปแลก
ใช้อีลูตีบวกหกแล้วก็ไปแลกครับ
ได้สิบสองเม็ดเหรอเฮ้ยมันมันต้องแลกจิมก่อนด้วยว่าบวกเจ็ดต้องเอาเสกโฟโมมาตีด้วย
ตรงดี
ตอนนี้โอลิมันมันมันก็ละเท่าไหร่อ่ะโอลิอ่ะ
เดี๋ยวนะมันมีตีบวกสิบสองให้พ่อมึงตี
หมื่นปะ เจ็ดหมื่น
ตอนนี้ประมาณแปดหมื่นปะ
สัตว์
หรือว่าลงยังไม่รู้
แปดหมื่นตีมีเงินมึงมาที่กูมามึงเอาไปตีมึงเอาไปใช้กับแบมมึงใช้ฟิก
ไม่ ไม่ไม่ กูตีเดี๋ยวกูเสร็จแล้วอย่ามาทำให้กูต้องดวงอุบาท
อ่ะ อ่ะงั้นกูงั้นกูไม่ให้แล้วนะหลังจากเนี้ยกูไปนะ
เดี๋ยวไป
เอาไหมเอาไปใช้ก่อนไหม
ทิ้งไอดีไป ทิ้งไอดีไป
ตี
กูต้องตีหมวกบวกหกใช่ไหมเพื่อเอาโควต้าโอลิเพิ่มถูกไหม
สองรอบอะ แล้วแต่ถ้าอยากได้โอเลีย
ใช่ตีตีหมวกบวกหกห้าห้าใบจะแลกโอลิได้หกสิบเมตร
บวกห้าหายไปแล้วอีก
ตีวุฒบวกสี่แรก ต่อแล้วแลกกล่องมา
เอ็นพีซีมันขับที่อะไรของมันวะ
มี
หนึ่งใบจิ้มก่อนหนึ่งใบจิ้มก่อน
อุ้ย เฮ้ยไปต่อดีดิรออะไร
ไม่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 กำขี้เดี๋ยวกำตดมึงฟังกู
โอ้
หนึ่งใบก่อนใบจิ้มได้แค่ใบเดียวใช่ไหม โอเค
ใบเดียว
ไม่ใช่ก็มันแค่บวกสี่ไงมันจะไปดวงอะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ใช่
โอ้โหนี่ไงสัตว์เดอะสอง
นี่ไงไงไงบวกสี่
แค่บวกสี่
บวกสี่แค่บวกสี่
หมิ่นซะด้วย
นี่มันจะคลิกของระบบซะแล้ว
หมวกนี้ต้องบวกหกใช่ไหมหมวกแบบ
ไอ้เหี้ย
บวกหกใช่หมวกบวกหกครับ
กูล่าเริ่มไม่ค่อยคุ้มแล้วว่ะมันแตกบ่อยเกินอ่ะได้กูได้แล้วหนึ่ง
เออบวกหกแล้วแรก อีลูมันถูกเว้ยอีลูมันถูกกว่ามึงเอาไปแลกได้
อีอีรูมันถูกกว่าเยอะแค่ไหน
ก็ครึ่งเกิน
เข้าตัวหนึ่งพี่
ตอนนี้
ครึ่งอ่ะ
อี
ก็
ครึ่งครึ่งอ่ะ
อีรูมันตกประมาณเม็ดละสี่หมื่นอ่ะ
ห้าหมื่นห้าหกหมื่น ห้าหมื่นอ่ะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยอ๋อ
ตอนนี้เขาขายกันสี่หมื่นแล้วสี่หมื่นกว่า
ยังไงก็คุ้มกว่ามีใครทำสถิติโอลิบวกเก้านี่ไว้เท่าไหร่วะ สถิติที่เฮี้ยสุดเลยนะไม่ใช่ดีนะ
ฮะ อ่ะอ่ะอันนี้ใส่กี่เฮียห้าร้อยห้าร้อย
ใช่โอดิก
ใคร
อัพ
ใช่ โอดิก
ต้องได้ยินเสียงมันวะ
มี timing มีจังหวะเหรอ จริง
ตึงตึง
ตึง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 อ่ะ
ดู
เจ็ดแม่บวกสองของหายอีสัตว์
ไอ้ดีพี่กงแกไม่ได้
เจ็ดแม่บวกหนึ่งหาย
เล่นกิจตรงนั้นแหละ
แบบศูนย์ขึ้นหนึ่งอ่ะตีครั้งเดียวหายไปเลยอ่ะ
เดี๋ยว
กูเพิ่มทรัพยากรโอลิละ สี่กล่อง โอลิกูมีเพิ่มอีก ร้อยสี่สิบหกเม็ด นี่ห้าเปอร์เซ็นต์แตกนี่มึงแปลกๆว่ะ
ไป
ไอเต้ยโอลิมารอเลยเต้ยเต้ยมาน้องมากูว่ากูไม่ไหวว่ะ ไอเต้ยหมดแล้ว ร้อยห้าสิบเม็ดไม่ได้มั้งไอ้เหี้ยถ้าได้มันคงจะมาปากดีแล้ว กิจบวกเก้ามันให้ช่องตัวละครแล้วมันจะเป็นยูเนียนพันสองแบบว่าไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องรอ มันต้องมีบวกเจ็ดในตัวทั้งหมดยี่สิบห้าอันด้วยถ้าตามเอเวอเรสต์แต่กูทำแบบนั้นไม่ได้นะ อีโอริหมด
ถ้ามันระเบิดปุ๊บแบบพี่ซัดเลย
ยัดแม่ ไอ้เหี้ยกูเอาสองเม็ดพอ
เหลือห้าไปเลยสองเม็ด
Two thousand years later.
สองอัน ไม่
อุ้ยโอ้โห เฮ้ยมีสูตร
ว้าว
อุ้ย
ไปร้อยกว่าเม็ดเองสองอันรวมกันประมาณสามร้อยเม็ด
พี่นัทลอยลอยไม่ได้เลย
Yes.
กิน กูจบงาน มีแปดเลยอันนึงด้วยอะไรเสื้อ อ๋อ เฮ้ยวอลใหม่เริ่มไหมนะ มัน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 
ไปดิไปดิลองลองกดดิ
โอเคจบแล้วจบแล้วจบแล้ววอลใหม่มา แล้ววอลใหม่มาแล้ว
no fear field no fear field no fear field เข้าวับขวาเลยเข้าวับขวาเลย
พี่วิ่งนะ
no fear field เข้าวับขวาเลยเข้าวับขวา
กลางรวมกลาง
มันเยอะนะเยอะนะ
เดินออกขวามาหน่อยมึงเดินมาทางตรงกลางดิโอ้ยสัตว์
เราไม่มีใครตี
รวมกลางรวมกลาง
เย็ดแม่มกูยืนอยู่กับใครเนี่ย พังไปค่อยๆพังค่อยๆพังค่อยๆพังอยู่บนแลนอยู่บนแลนเวทขอบแลนได้เวทขอบแลนได้เวทขอบแลนได้อย่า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 เพิ่งดันแถบ
กิน speed ให้ได้นะไม่
ดันดันแค่แถบดันแค่เสกขึ้นไปนิดเสกขึ้นไปนิดแล้วเบิ้ลเสกเสกขึ้นไปนิดแล้วเบิ้ลแก้น้ำมนต์ด้วยแก้แก้น้ำมนต์ด้วยกินแลนสู้เดี๋ยวกูกินแลนสู้ไหนเข้าไหนเข้ากูลบแล้วกูลบแล้ว
speed ให้ speed ให้ speed ให้แล้ว
กูลบแล้ว
เวทหลับไปแล้วเวทหลับไปแล้วเวทหลับไปแล้วเวท
speed ให้แล้ว
แก้แก้ดอนหน่อยแก้ดอนหน่อยแล้วเคลียร์ดงกูแทงเคลียร์เคลียร์
หลับไปแล้ว
จี้เสกอยู่จี้เสกอยู่
ดงหน่อยน้อง มาข้างในซ้ายกูเจอมิโนทางซ้ายล่าง
ตัวนี้
มามาแทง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 ได้แทงได้แทงได้ก่อเสกขึ้นมานิดก่อเสกขึ้นมานิด
ล่างซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่าง
มาเราปิดบอสจากมุมบน ไป
นัวนัวแลน
อ่ะค่อยๆค่อยๆเบิ้ลไปเบิ้ลไปเบิ้ลไปเราได้บอสแน่คุมไว้คุมไว้ไม่ต้อง
มันมันมันต่อยรัวๆมันต่อยรัวๆไป ผืนเดียวผืนเดียวผืนเดียวไม่มีแลนไม่มีแลนไม่มีแลนลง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 
มันไม่มีเสกด้วยซ้ำไม่ใช่กิวเฮียนี่สัตว์
ไม่มีแลนไม่มีแลน
เว้ยไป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 
มันจะมาต่อยปะอยู่แล้ว
เนี่ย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  วาร์ปซ้ายดิมามามาวาร์ปซ้ายมาวาร์ปซ้ายมาวาร์ปซ้าย
เพื่อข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 อจริง
ก็ได้น้องพี่แทงในตรงให้น้อง
อ่างั้น
มาร่วมงานเลยน้อง
โรดินโรดินเจอเจอโรดินไม่ไม่มีเวทไม่มีแลนไม่มีแลนไม่มีแลนชิวชิว
แล้วมีแล้วมี
นี่อยู่สองสองคนเลยสองคนเลย
มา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 สายสายล่าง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 เข้าเข้า
ล่างล่างล่าง
ขึ้นมาขึ้นมาเล่นขึ้นมาเล่นโซนหลักขึ้นมาเล่นเนี่ยมันเล่นกับ เอส เอ็ม จี อยู่ไอเนี้ยบางบางอย่าอย่าอย่าไปเวทโดน เอส เอ็ม จี นะอย่าไปเวทโดน เอส เอ็ม จี
ปัดปัดปัด
ปัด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 แดงปัดแดงปัดแดงปัดแดงด้วยปัดแดงด้วย
เชิร์ตเชิร์ตเชิร์ต
กูรอดูอยู่
ตามแรงท่านตามแรงท่าน
โบลนินโบลนินเยอะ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 
เตะขึ้นไปดิเตะขึ้นไปดิหายออินหายออินหายออิน
ลำดักแล้วลำดัก
ลำดักได้ลำดักได้ กูแรงกูแรงเคลงไปเคลงไปเออหมดหมดหมดเยโรนินไม่ง่ายกว่าบากูเยอะเลยว่ะ
มันคอเหมือนกัน
หกเลยหกเลยหก
เซฟตี้ธงอยู่
เดินล่างเดินล่าง
แรง
ล่างล่าง
ล่างเจอล่างเจอ
ไหลบวกไหลบวกเยอะ
แกโลกิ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 
เวทเวทเวทดักอยู่เวทดักอยู่
แกดอนแกแกดอนแกแกดอนแกดอนแกดอน รับได้รับได้ให้ให้ให้เวทรับให้เวทรับให้เวทรับกูขึ้น
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเวท
ไม่ต้องกลัวเวทรับขึ้นมาอยู่บนแลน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 เอ็มจีได้บอลโอเคเอาซ้ายได้
แก้เคิร์ดแก้เคิร์ดแก้เคิร์ด
มาอยู่บนแลนกูอยู่บนแลนกูค่อยๆปาดค่อยๆปาดค่อยๆปาดมันตกแลนมันตกแลนดิดไอเดียแล้วนะ
สปีดให้นะหนึ่งสองสามสปีด
ค่อยๆกินไปค่อยๆกินไป
โดโลจิโดโลจิพี่
ตามวิ่ง
ระวัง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 ตกแรงปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
เวทไปแล้วเวทไปแล้วเวทไปแล้ว
ไออาร์คอกว่ากลางกลาง
แอซิ่งเหรอ
ฆ่าเมอร์ฟี่นี่ฆ่าเมอร์ฟี่นี่เห็นไหมฆ่าฆ่าเมอร์ฟี่กันดิเห็นไหมซ้ายบนซ้ายบนยังไม่ตาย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 
โอ้ยเสี่ยงเกิน
เออตาย
เฮ้ยข้างหลังเลนเลนไปไหนแล้ววะ
เดินเดินเดินซ้ายดิเดินซ้ายดิเดินซ้ายเดินซ้าย มาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลางวิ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 ตายสวย
โดนเรียกประตูประตูขวา
มาเดินเดินตรงๆไปหาโรนินกัน
ล้อมแล้ว
เดินชิดขอบซ้ายล่างมาเรื่อยๆเดินชิดขอบซ้ายล่างมาเรื่อยๆเดี๋ยวไปหาพวกบาคูต่อเนี่ยเจอพอดีเนี่ย
เจอเจอเจอ
ไม่เราเล่นแบบไม่รอแรงกูเลยตัดปั๊มเราเองแล้วกันนะ
ไม่มีแรงเหมือนกันไม่มีแรงเหมือนกันอาทิตย์อาทิตย์
ปัดเพื่อนเรื่อยๆปัดปัดเพื่อนเรื่อยๆอินวูอย่าขาดอินวูอย่าขาดปัดเพื่อนเรื่อยปัดเพื่อนเรื่อยเนี่ยเนี่ยฟรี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 ทางขวาเนี่ยฟรี
มันติดแข็งเฮ้ยเหี้ยเสียงมือฟรีในดงอยู่ข้างหลังนะ
แก้เคิร์ดแก้เคิร์ดแก้เคิร์ดมึงเห็นไหมเสียงมือฟรีกูสโตนแล้วต่อยมันดิเห็นไหมโดนนินตัวเดียวในในดงยังไม่ตายนะอย่าดิสมันกูสโตนให้
โดนินในดงอ่ะ
เร็ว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 
ตีเลยตีเลย
แจมเลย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 เลขหกสุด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 
มีสองด้วยนะมีสอง
มากูกูกูยกแรงออกกูยกแรงออกแล้วมึงเว้นเลยกูยกแรงออกแล้ว
เลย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 
ไม่ไม่
ตรงเลขสอง
สองสองอันนึงสองอีกอันนึง
เอ็มจีกำลัง
เคลียร์ทางขวาก่อนทางขวาก่อนอย่าแยกเล่นเอาอันขวาก่อนเอาอันขวาก่อน
ตรงกลาง
สี่สิบสี่สิบวิ
ตันตันตันเคลียร์โรนินออกก่อนเคลียร์เคลียร์โรนินออกก่อนชุดเดียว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 
เดินไม่ออกวะ
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว ไม่ต้องตามนะไม่ต้องตามเอาแค่พอได้เอาแค่พอได้ถอยถอยกลับมาเอาแค่พอได้เอาแค่พอได้เคลียร์เคลียร์ดงแล้วถอยกลับมา กลับมา รับฝั่งซ้ายทำแถบล่างโรนินแตกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบอสเกิดเออยืนตรงนี้เลย
บอสเกิด
ติดตามกู ใส่ไม่ดูใส่ไม่ดูฟังกูใส่ไม่ดู
ปั
ไม่เป็นไรได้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  กดปัดหน่อยกดปัดหน่อย
บีบีให้หมด
บีหน่อยบีหน่อยเรามีแท็บอยู่เรามีแท็บอยู่
โรนินโรนินเข้าโรนินเข้า
ด้วยมีสองด้วย
อยู่บนแลนอยู่บนแลนกูอยู่บนแลนกู
โรนินซ้ายโรนินซ้ายโรนิน
แทงบอสไปแทงบอสไปแล้วเคลียร์ดงอย่างเดียวฟังกู ไม่ต้องเดโวไม่ต้องเดโวเอาเอาเดโวออกไอ้นี่เตรียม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 คอซ้ำนะเตรียมคอซ้ำนะมึงไปแอบเลยไปแอบเลยเตรียมเตรียมคอซ้ำบอสตายได้ได้ได้เราได้ได้เราหยุดไม่บัฟกูโดด ฟังกูยืนอัดแน่นๆยืนอัดแน่นๆยืนอัดแน่นๆยืนอัดแน่นแก้โลกีกูแก้โลกีกู
กดแรงดิ
แก้โลกีกูบอสตายแล้วเว้ย
อุ้ยฟิกฟิกศูนย์จุดสามฟิกศูนย์จุดสาม
เดินหาค่าเลยเดินหาค่าเลยเดินหาค่าเลย ขวาบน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 
มองเกิดแล้วยังมองเกิดแล้ว
เอามันแทงแทงแทงข้างแทงข้างนิดนิดนิดเสกขึ้นนิดระวังคู่โลกีดีๆโบหน่อยโบหน่อยโบหน่อย
แกแดงด้วย
ลบแรงหน่อยลบแรงหน่อยกัมไปลบแรงหน่อยกูดิอาเดียนแล้วกูดิอาเดียนแล้วฆ่าอาเดียนหน่อยฆ่าอาเดียนหน่อยฆ่าในดงคนนึงฆ่าในดง อยู่ในดงอยู่ในดงอ่านให้เต็ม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 
จี้อยู่จี้อยู่ตาย
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนฟังกูขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนเสกกันแล้วเห็นไหมเห็นไหมดิสอาเดียนให้ลองคู่บัตรได้ลูกกี่
เข้ามามันจะเข้ามาลูกกี้
ได้ได้ได้
อาจจะก็หมด
แปดวิแปดวิแปดวิเราเราเรามา
มันลงมัน
โอเค
ไม่มีแรงอ่ะไม่มีแรงอ่ะเวทเวทขวาล่างแบนเวทขวาล่างแบน
เกียร์ดงหน่อยมอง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 มาต่อยเกียร์ดงหน่อย
ตีตีตี
ตีไปตีไปตีไปแล้วเดินใส่เลยมันจบแล้วนะคิมพวกมึง เก็บขยะเก็บขยะเร็วกิจกรรมเก็บขยะออกจากบ้านกูตบทุกกิวแตกหมดนี่แค่นั้นแหละไอ้สัสได้หมดอ่ะเย็ดแม่มึงจะขุนไม่ขุนจะอ้วนไม่อ้วนกินหมดอะครับกูเห็นมึงแล้วกูหิวลาบมากตัวลูกน้องมันไม่แหวกกูเอาตัวลูกพี่มา
ไปครับเดินต่อโอ้เรียบร้อยแล้วปีศาจโซนโอ้ยี่สิบครับผมครับโอ้เรียบร้อยครับคุณจ่ายตายไปแล้วครับ
แล้วต่อยฮันแทบไม่ตายโอ้โหเพื่อน save
โอ้ safety wall
โอ้โหเพื่อน save ทัน
ไล่ช้าจริงพุทธินได้นะเมื่อกี้แต่เขา safety wall ด้วยครับอีกหนึ่งชั้น
โอ้ย save ดีจัดฮะยูไฟ
คือ save เอาเรียบร้อยครับผมและจบเกมครับผมนะครับ
มึงตบกูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย